สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูดวง ของชาวเมถุน นะครับผมชาวราศีเมถุน ดวงการงานการเงินความรัก ในปี 2564 นะครับผม มาดูกันครับผม แล้วเราจะมาเจาะเรื่องความรักเขาคนนั้นคิดยังไงคุณนะครับผมโอเคครับ หมอหยิบไพ่ขึ้นมา3ใบนะครับ มาดูกันครับ ชาวราศีเมถุนนะครับผม ช่วงนี้ในปี 2514 นะครับประมาณต้นปีนะครับ ท่านจะเจอคนที่เข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยม หลอกลวงท่าน นะครับ หรือว่าไม่ใช่การหลอกลวงนะครับแต่เป็นการพูดไม่เป็นความจริง นะครับในต้นปีมีเกณฑ์ชาวราศีเมถุน นะครับผมแต่ยังไงถามว่าคิดดีไหมไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการอ่อนโยน เขามาแสดงความปกปิดอะไรบางอย่างแต่ว่า จิตใจเขาดีกับคุณมากเมตตาสงสารคุณนะครับผมคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ดี นะครับผม นี่ครับ มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นคุณอยู่ นะครับปกปิดความจริง เหมือนกับหลอกคุณนะ ปกปิดอาจจะเป็นคนที่คุณรักที่สุดก็ได้นะครับ ปกปิดความจริงปกปิดความลับ นะครับเหมือนแบบแอบซื้ออะไรมาให้นะครับหรือว่าแอบ ทำอะไรลับๆให้คุณไม่รู้ แต่ด้วยความหวังดีแต่จริงๆแล้วคุณไม่ชอบเลย นะครับสิ่งที่เขาทำให้คุณไม่ชอบเลยนะครับแต่ว่าด้วยความหวังดีของเขานั่นเองครับ นะครับต้นปีจะมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นกับท่านนะครับแต่ยังไงคุณจะเอาตัวรอดไปได้ครับผมและคุณจะเดินทาง นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเอาตัวรอด นะครับ เค้นหาอะไรบางอย่าง นะครับเห็นหนทางนั่นเองครับผม นะครับคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในกรอบนั่นเองครับ นะครับ ไพ่บ่งบอกมาประมาณนี้ครับ ชาวราศีเมถุน ในกลางปีจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ทางด้านเรื่องครอบครัวความรักเหมือนตะกี้นี้ถ้าพ่อหมอให้พ่อหมอเดานะครับผม ท่านจะต้องโดนพ่อแม่ เล่นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ยอมบอกความจริงกับท่านนะครับแอบไปสมัครเรียนให้หรือว่าแอบจับหาคู่รักให้นะครับผมให้แต่งงานหรือเปล่านะครับถ้าจะมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปใบแรกบ่งบอกถึงจิตใจของเขานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเรื่องธุรกิจการงานก็ได้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องพัวพันในเรื่องครอบครัวนี่ครับ ธุรกิจการงานเกี่ยวกับแฟนของคุณเข้ามายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคุณนะครับอาจจะก็เอาเรื่องดีๆเข้ามาเสนอก็ได้นะครับมีผลงานดีๆบอกว่าไปทำตัวนี้ด้วยกันไหมนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะงอกเงยนะครับรูปนี้บ่งบอกถึงทุ่งข้าว นะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักนะครับมีความมั่นคงความรักแช่มชื่นเป็นที่สุด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับผม มาดู อีก3ใบนะครับท้ายปี เรื่องการงานการเงิน นี่ครับ การงานการเงินของคุณนะครับ ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยนะครับผมคุณจะรู้สึกค่อยๆประดิษฐ์ประดอยแต่ว่าเร่งรีบไม่ได้เลยเหมือนเศร้าโศกเสียใจอะไรบางอย่าง นะครับการงานการเงิน แล้วถูกบีบบังคับ ใบนี้บ่งบอกถึงจิตใจของคุณถูกบีบบังคับว่าต้องทำงานแบบนี้ นะครับต้องทำงานแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเรียนแบบนี้ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ อึดอัดมามากแล้วระวังนะครับ อย่าบีบบังคับลูกมากเกินไป พ่อหมอก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับใครนะครับเกี่ยวกับพ่อแม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนคุณจะบีบบังคับคุณเป็นที่สุดห้ามไปกับเพื่อนห้ามไปอย่างโน้นห้ามทำอย่างนี้ห้ามไปเที่ยวกลางคืนนะครับ แต่ยังไงคุณก็ประดิษฐ์ประดอยค่อยๆไปนะครับเศร้าโศกในเสียใจนิดนึงนะ ไม่ได้ดั่งใจแบบความรักไม่ได้ดั่งใจนะครับไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันนะครับช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับขอให้ชาวราศีเมถุนพบกับความสุขความเจริญครับผมทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองสวัสดีครับ